จังหวัดตราดติดตามดำเนินโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า เหล่ากาชาดจังหวัดตราดส่งมอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานให้กับผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทานภัตตาหารเพลแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร จังหวัดตราดติดตามดำเนินโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่านายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าระดับจังหวัดครั้งที่ 1/2564 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดในฐานะเลขานุการคณะกรรมการจัดขึ้นโดยมีนายทัตพงศ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมที่ห้องพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดทั้งนี้ตามที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนได้จัดทำโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าโดยให้ครอบครัวถึงป่าต้นน้ำป่าชายเลน ป่าพรุ และที่ดินของรัฐบาลประเภทอื่นๆเพื่อร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชทานกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สูงสุดแห่งอาณาจักร ราษฎรมีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่สีเขียวโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าพุทธศักราช 2563 ถึง 2570 รวมพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 2.68 ล้านไร่ซึ่งในจังหวัดตราดได้มีการตั้งเป้าหมายดำเนินการในพื้นที่ 7 อำเภอรวมเนื้อที่ 10,999.36 ไร่ซึ่งได้มีการเปิดโครงการบริเวณสวนป่าสงวนแห่งชาติท่าโสมตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 โดยได้ดำเนินการปลูกป่าชายเลนไปจำนวน 10 ไร่โดยการประชุมในครั้งนี้ได้มีการติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าวพร้อมทั้งพิจารณาแผนโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่าระดับจังหวัดของจังหวัดในปีพุทธศักราช 2564 โดยในเบื้องต้นได้กำหนดจัดกิจกรรมปลูกป่าตามโครงการนี้ในครั้งต่อไปจำนวน 45 ไร่ในวันที่ 2 เมษายน 2564 ที่บ้าน ละมีม หมู่ที่ 2 ตำบลท่าโสม อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด โดยมี โดยมีบริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมปลูกป่าในช่วงวันสำคัญต่างๆ โดยมีเป้าหมายดำเนินการในปี 2563 ถึง 2564 รวมไม่น้อยกว่า 200 ไร่ เหล่ากาชาดจังหวัดตราดส่งมอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานให้กับผู้ป่วยโรคพาร์กินสันในจังหวัดตราด ในวันที่ 9 มีนาคม 2564 นางสริญญาประกอบผล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดมอบให้นางอมรรัตน์เอี่ยมสุนทรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดตลอดจนบุคลากรโรงพยาบาลตราดร่วมกันส่งมอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานให้กับผู้ป่วยโรคพาร์กินสันในจังหวัดตราดจำนวน 3 รายที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการตามหลักเกณฑ์ที่สภากาชาดไทยกำหนดจัดขึ้นที่บริเวณหน้าห้องกายอุปกรณ์โรงพยาบาลตราด สำหรับไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย พระราชทานนามว่าไม้เท้าเลเซอร์พระราชทาน หรือชื่อไม้เท้าเลเซอร์ช่วยกันเดิน พระราชทาน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยและกรมกิจกรรมผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภายใต้แผนการบูรณาการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัยทั้งนี้ไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานได้รับการออกแบบและผลิตโดย ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์ ยะสิริหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติแห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยไม้เท้าเลเซอร์พระราชทาน ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยพาร์กินสันและผู้สูงอายุที่มีปัญหาการเดิน ติดก้าวก้าวขาไม่ออกโดยอาศัยหลักการของการกระตุ้นทางสายตา ในการเพิ่มความมั่นคงในการก้าวเดินและใช้แสงเลเซอร์ช่วยกระตุ้นให้ผู้ก้าวเดินได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยการส่งมอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานในครั้งนี้สภากาชาดไทยได้มอบหมายให้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดจัดขึ้นพร้อมทั้งจัดให้มีการฝึกใช้ไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานให้กับผู้ป่วยที่ได้รับมอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานอีกด้วยทั้งนี้ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันสามารถลงทะเบียนขอรับไม้เท้าเลเซอร์พระราชทานตามแบบฟอร์มของสภากาชาดไทย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชทานภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรในการสอบภาคสนามประจำปี 2564 ณ วัดบางปรือจังหวัดตราดเป็นวันที่ 2 ในวันที่ 9 มีนาคมเวลา 10:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนาม ประจำปี 2564 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8-10 มีนาคม 2564 ณ สนามสอบวัดบางปรือ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นวันที่ 2 โดยภายในมีพิธีพระ บูรเขตคณี เจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกาย เป็นประธานในพิธีสงฆ์โดยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการจิตอาสา และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีสำหรับการสอบบาลีสนาม เป็นการสอบไล่เพื่อวัดผลบาลี เพื่อเลื่อนชั้นปริญญาธรรมประจำปี ถือเป็นการวัดความรู้ชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบัน การสอบบาลีสนามหลวงในปัจจุบัน มีกองบาลีสนามหลวงรับผิดชอบดูแล ภายใต้การกำกับกรมมหาเถรสมาคม โดยในปีนี้มีการสอบบาลีสนามหลวง มีสนามสอบทั้งสิ้น 102 แห่งทั่วประเทศ โดยที่จังหวัดตราดมีสนามสอบ 1 แห่งคือ สนามสอบ วัดบางปรือ แห่งนี้มีพระสงฆ์และสามเณรเข้าสอบรวมทั้งสิ้น 74 รูป คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์จัดงานวันตราดรำลึกประจำปี 2564 บริการประชาสัมพันธ์การจัดงานสร้างการรับรู้ในวงกว้าง ในวันที่ 9 มีนาคมนายกัญชัยเทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การจัดงานวันตราดรำลึกประจำปี 2564 เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดในฐานะเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์จัดขึ้น โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสื่อมวลชน ที่ร่วมเป็นคณะกรรมการเข้าร่วมที่ห้องประชุมสำนักงานจังหวัดตราดศาลากลางจังหวัดตราด ทั้งนี้ตามที่จังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้กำหนดจัดงานวันตราดรำลึกประจำปี 2564 กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23-27 มีนาคม 2564 บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาญาณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมืองระหว่างประเทศด้วยพระปรีชาสามารถจนในที่สุดฝรั่งเศสยอมทำสัญญายกเมืองตราดคืนให้แก่สยามประเทศ ในวันที่ 23 มีนาคม 2449 หรือเมื่อ 115 ปีที่แล้ว ทางคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การจัดงานวันตราดรำลึกประจำปี 2564 จึงได้จัดประชุมครั้งนี้ขึ้นเพื่อบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกันประชาสัมพันธ์การจัดงานตราดรำลึกสร้างการรับรู้ในวงกว้างภายใต้มาตรการการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019